ถึงเราก็จะกลับไปนอนแล้วแหละ
โอ้แดดร้อนนะเนี่ย
ไป
อันนี้เราใช้เวลาทอดนานไหมครับ
นานอยู่อะ
ใช้เป็นเตาฟืนนะครับ
เตาฟืนอะ
อืม
ไม่ได้ใช้แก๊สเพราะว่ายกถังแก๊สไม่ไหวแก่แล้วอะ
<laughs>
ไหวเนี่ย
อืมนี่เราใส่ฟืนด้วย
จ้ะ นี่เขาใส่นี่ เอาเลย
แบบนี้เราขายถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบ โอ้ ได้เยอะนะเนี่ย
สิบสี่ชิ้น เจ็ดชิ้นสิบบาท
อืม
ขายก๋วยเตี๋ยว
ปีนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกสิบเก้า
หกสิบเก้านะครับ แล้วนี่เราขายทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
จ้ะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เช้าไม่รู้ว่าเสร็จตอนไหนก็ออกมา เจ็ดโมงเช้าอ่ะออกมา ประมาณนี้เนี่ยก็เลิกเนี่ยออกนี้ก็เลิก
ประมาณบ่ายสองนะครับ
นี่เนี่ยจะประมาณนี้เนี่ยทุกวันกลับบ้าน
ครับ